สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเปิ้ลพลอยนภัสกิจศิริรัตน์ค่ะ
ครับผมอาจารย์ณัฐพงษ์พงษ์เจริญสุขครับ
ค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันสองคน
สวัสดีน้องเปิ้ล
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับครับคุณเปิ้ล
เมื่อวานหายไปเลย
ครับ
หนูทิ้งหนู
<laughs> ไม่ครับเมื่อวานติดภารกิจครับ
วันนี้เป็นวัน
ครับ
อีกหนึ่งวันวันศุกร์ใช่ไหมคะ
ครับ
ศุกร์หรรษาอีกแล้วนะครับท่านวันนี้มีอะไรหลาย
ครับ
ๆ อย่างในช่วงของ Network Society นะคะ วันนี้ก็ช่วงแรกเป็นช่วงอัปเดต Society
ครับอย่างที่นำเรียนท่านผู้ชมนะฮะว่าถ้าหากท่านเป็นเจ้าของบริษัทห้างร้านองค์กรที่ต้องการประชาสัมพันธ์นะตรงนี้ถือเป็นพื้นที่สังคมคนเครือข่ายนะครับ
ค่ะ
มีอะไรก็แจ้งข่าวมาฝากมาในรายการได้นะครับเราพร้อมจะเป็นตัวกลางที่ดีนะครับกระจายไปสู่ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
ค่ะใช่แล้ว
นะ ยังไงก็ติดต่อมาทางรายการได้นะครับที่เบอร์ 027515252
หรือว่าต้องการให้เราไปทำข่าวคราวหรือร่วมกิจกรรมที่ไหนนะคะ เพียงแค่ง่ายนิดเดียว มีที่พักที่นอนที่กินได้รับพอแล้ว
<laughs> ไม่นะก็ยังไงลองเข้ามาพูดคุยกันก่อนนะครับ 027515252 นะครับแล้วก็ส่วน
ค่ะ ค่ะ
ถ้ากรณีมีการติชมอะไรนะครับก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์เราก็ได้นะครับ
ใช่ เพราะรายการเรานะคะดูได้2ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกนะคะ ทางเคเบิลทีวีนะคะ ก็ไทยคม 5G Band นะคะ แล้วก็ลองจูดเอา ส่วนอีกช่องทางหนึ่งคือ www.mbchannel.net สามารถดูแบบเรียลไทม์ได้เลย
ครับแล้ว ตรงนี้นะฮะเพื่อให้เว็บไซต์มีความแข็งแรงนะครับท่านมีความประสงค์อย่างไรอยากไปโหวตอะไรยังไงพื้นที่ในเว็บไซต์มีนะครับยังไงก็เชิญได้เลยนะครับเชิญกันตรงนี้เลย
ค่ะ
นะฮะ
เดี๋ยวเรามาอัปเดต Society กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ได้ครับ อ่ะคุณเปิ้ล
โอ้ยบัวแต่หาข่าวอาจารย์ ข่าวแรกนะคะ Prudential ค่ะ เป็นข่าวของประกันชีวิตนะคะ Prudential ส่ง2กรมธรรม์เข้าสู่ตลาดแล้วนะคะ ตอนนี้ดีเลย Prudential บอกว่ากรมธรรม์ทั้งสองอันนี้เป็นกรมธรรม์ที่รับรองว่าไม่มีใครปฏิเสธแน่นอน เป็นกรมธรรม์ระยะยาวนะคะ ในการออมทรัพย์ มีหลายคนทราบไหมคะว่าอาจารย์หนูไม่รู้ว่าเขาจะทราบหรือเปล่าว่ากรมธรรม์ชีวิตเนี่ยที่เป็นประกันชีวิตสามารถที่จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ครับ หักค่าลดหย่อน
ไม่ใช่ค่าลดหย่อนสามารถเป็นเอกสารยื่นแนบกู้เงิน
อ๋อครับอันนี้ต้องถือว่าเป็น collateral อีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
นะครับก็คือเป็นใช้เป็นหลักประกันในการขอสินเชื่อได้
ใช่ ทาง Prudential ประกันชีวิตนะคะจับมือกับธนาคาร UOB นะคะส่ง2กรมธรรม์ตอบโจทย์ความคุ้มครองที่คุ้มค่า PruDream Card นะคะสะสมทรัพย์ระยะยาวพ่วงกับคุ้มครอง 18 โรคร้าย Pru Family Card นะคะชำระเบี้ย 10 ปีคุ้มครองถึงอายุ 50 โอ้โหเขาบอกว่าเอาคนอายุ 17 ถึง 55 เนี่ยทุนประกันขั้นต่ำก็ 100,000 บาท
ครับ
กรณีเสียชีวิตนะคะรับเงินชดเชยถึง 200% โอ้โห 200% เนี่ยอาจารย์
ครับทำ100,000ก็คงจะได้ประมาณ2 ล้านบาท
จริงป่ะ
เอ้ย 200% 200,000 โทษที
โอ้ยจะให้หนูตกใจ
100% ก็100,000นะ 200% ก็ 200,000
โอ้ก็ซื้อถ้าจะให้ดีก็เป็นดูนะหนูจะซื้อกรมธรรม์แบบนี้เล็กๆไว้หลายๆอัน
อ้าวทำไมล่ะ
เอาพอเวลาตายมันจะได้ครบอ่ะ
อ๋อไม่ก็ให้แฟนคนที่หนึ่งส่งให้แฟนคนที่สองส่งจนถึงแฟนคนที่ 10
ไอเดียดีเนาะ
รักฉันจริงต้องส่งกรมธรรม์ให้ฉันนะ
ท่านผู้ชมคนไหนสาวๆนะคะถ้าเกิดแบบว่าไม่อยากที่จะถูกมองว่าเป็นผู้หญิงที่แบบว่ามีแฟนเยอะ
ครับ
แต่ว่าเอาเป็นแบบมีเพื่อนเยอะดีกว่าคนไหนรักฉันจริงเลือกไม่ถูกก็ส่งกรมธรรม์ให้ฉันละกันคนไหนให้กรมธรรม์สูงก็รักคนนั้นเยอะหน่อยดีไหม
จริงใจจริงๆเลย
เกรงใจมาก
นะฮะมีแววจริงใจออกมาทางดวงตาเลยนะครับมาถึงข่าวผมบ้างหนูเปิ้ล นะ
ค่ะ
มาม่าปังแอนด์มาร์คนะครับเขาบอกว่ากระเป๋าผ้า
ค่ะ
ด้นมือรวยเสน่ห์นะครับอันนี้ที่เห็นนะฮะก็มันมาจากแนวคิดเนี่ยครับเขาเรียกว่าเป็นผ้าด้นมือนะหรือเป็นเขาใช้คำว่า
สวยอ่ะอาจารย์
quilt นะฮะ คือ quilt ในเมืองไทยเนี่ยมันมีเขาบอกมีมานานแล้วนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเน้นไปทำเป็นผ้าห่ม เจาะตลาดระดับกลางเป็นหลักนะหนีความซ้ำซากเขาก็เปิดแบรนด์ใหม่เป็นมาม่าปังแอนด์มาร์คนะเขาก็บอกว่า
ค่ะ
ก็ ตัว quilt เนี่ยเป็นที่นิยมมากเลยในญี่ปุ่นในเกาหลีนะ
ค่ะ
ตอนนี้เขาก็พยายามมาสร้างกระแสในเมืองไทยให้เป็นที่นิยมอีกนะอันนี้เขา คุณ เจ้าของเมื่อกี้นะฮะ คุณ พัชรินเพิ่มพูนนะครับ เป็นภรรยาของเจ้าของเนี่ยคุณมาร์กเนี่ยนะคุณณภัทรทับทิมอ่อนเนี่ยนะ
ค่ะ
เขาเป็นคนชอบงานประดิษฐ์ทำหัตถกรรม 7-8 ปีมาแล้วนะแล้วคราวนี้เขาก็พอหลังจากที่เขาประสบปัญหาทางด้านธุรกิจ ก่อสร้างของเขาเนี่ยนะเขาก็เลยว่ามาเริ่มทำอันนี้ตอนปัจจุบันก็ทำเป็นร้านของตัวเองนะมีร้านอยู่ที่
ค่ะ
JJ Mall นะ เดือนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเห็นอย่างนี้นะคุณเปิ้ลเขาขายบอกยอดขายเขาเดือนหนึ่งอะเลข6หลักนะ
โอ้โห
ฮะเนี่ยฮะเขาขายกันที่ JJ Mall นะครับเขาก็บอกว่าเฉลี่ยราคาแตกต่างกันไปนะตั้งแต่ราคา160 บาทจนถึง 1,200 บาทนะครับเขาเปิดร้านที่เขามี